สำหรับโยชิรินและก็มิจจี้สองตัวละครประกอบจากเรื่องชินจังที่ไม่ได้โผล่มาเยอะหรือมีบทมากมายนะแต่ทุกคนจดจำพวกเขาทั้งคู่ได้ขึ้นใจแน่นอนเพราะทั้งคู่จะโด่งดังในเรื่องความไร้มารยาทและก็เห็นแก่ตัวจนทำให้คนอ่านหลายๆคนทั้งรักทั้งเกลียดคู่รักคู่นี้เลยเพราะงั้นเราลองมารู้จักพวกเขาเพิ่มขึ้นสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะโดยเริ่มที่ฝ่ายชายกันก่อนก็คือโยชิรินหรือชื่อเต็มๆของเขาก็คือฮาโตกายะโยชิรินซึ่งนามสกุลเนี่ยก็คงจะเอามาจากเมืองฮาโตกายะที่อยู่ในจังหวัดไซตามะ setting หลักของเรื่องชินจังอายุก็ไม่เปิดเผยแต่คาดเดาว่าน่าจะอยู่สักช่วง25-28 นะแล้วก็มีนิสัยเพี้ยนๆส่วนฝ่ายหญิงมีชื่อว่าฮาโตกายะมิจจี้สาวหุ่นดีหน้าสวยเหมือนพวกเน็ตไอดอลภรรยาของโยชิรินอายุก็คงใกล้ๆกันแหละนิสัยอาจจะเพี้ยนๆเหมือนโยชิรินบ้างแต่ก็มีความเป็นมนุษย์ปกติเยอะกว่าโยชิรินนะแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่โดยทั้งสองคนเนี่ยในเวอร์ชั่นมังงะโผล่มาครั้งแรกก็เป็นตอนที่ชินจังและครอบครัวไปเที่ยวฮาวายแล้วก็เป็นคู่รักที่มาวานขอให้ฮิโรชิถ่ายรูปให้แล้วก็โผล่มาหลักๆอีกทีเลยก็คือตอนที่ย้ายมาอยู่บ้านข้างหลังของบ้านโนฮาร่าแต่เวอร์ชันอนิเมะเขาจะเปลี่ยนให้ย้ายมาอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์ข้างๆแทนซึ่งภายนอกทั้งคู่ก็ดูสวยหล่อนะเหมาะสมกันดีแต่ภายในเนี่ยต้องบอกว่าโคตรพ่อโคตรแม่เห็นแก่ตัวแล้วก็เพี้ยน insane มากๆด้วยโดยนิสัยหลักๆของทั้งคู่ก็คือความเกรงใจไม่มีมารยาทคิดถึงแต่เรื่องของตัวเองและเพี้ยนเวลามาปาร์ตี้หรือกินเลี้ยงที่บ้านโนฮาร่าก็ทำตัวราวกับไฮยีน่าที่จะแย่งกินเนื้อหรือของที่ดีที่สุดในโต๊ะอาหารแถมยังชอบไปรบกวนชาวบ้านอยู่บ่อยซึ่งในเรื่องเราก็จะเห็นหลักๆที่โดนก็คือครอบครัวโนฮาร่าเวลาสองคนนี้ทะเลาะกันอย่างเช่นโยชิรินเอาซุปเต้าเจี้ยวราดข้าวแล้วกินแต่มิจจี้จะบอกว่าต้องเอาข้าวราดซุปเต้าเจี้ยวกินตั้งหากสำหรับคนนอกอาจจะมองว่าเหตุผลที่ทะเลาะมันไร้สาระนะแต่ก็เคยมีคนเลิกกันเพราะอะไรแบบนี้มาแล้วจริงๆนะเพราะก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแหละสำหรับชีวิตคู่ที่มักจะทะเลาะกันด้วยเหตุผลที่อีกฝ่ายหนึ่งคิดว่าอีกฝั่งไร้สาระก็ไม่ได้แปลกอะไรมากแต่ประเด็นหลักๆสำหรับคู่โยชิรินมิจจี้ก็คือเวลาทะเลาะกันเนี่ยมักจะไปขอให้บ้านโนฮาร่ามาทำหน้าที่เป็นฝ่ายตัดสินให้ว่าใครถูกผิดหรือบางทีก็ต้องไม่ไกล่เกลี่ยให้แล้วที่เราดูกันก็รู้ว่าไม่ใช่แค่ไกล่เกลี่ยมีหลายครั้งเลยที่ต้องมารบกวนเวลาว่างของครอบครัวโนฮาร่าบางทีก็เคยมาขอนอนค้างมาขอความช่วยเหลือกันแบบซึ่งหน้าแบบแกบังคับอย่างไร้ซึ่งความเกรงใจจนทำให้ครอบครัวชินจังค่อนข้างซวยโดยเฉพาะฮิโรชิโยชิรินเมื่อได้พบรักกับมิจจี้เนี่ยก็ทำให้โยชิรินสนใจแต่แฟนตัวเองไม่สนใจคนอื่นเลยตอนที่ย้ายบ้านมาครั้งแรกก็อยู่ดีๆมาขอให้ฮิโรชิช่วยเพราะตัวเองเอาแต่สนใจเรื่องของตัวเองจนไม่มีเพื่อนหรือคนรู้จักที่จะมาช่วยเลยและโยชิรินเนี่ยถึงเขาจะดูเป็นคนที่รักแฟนตัวเองแบบลึกซึ้งแต่รากเหง้าของเขาก็มีความหื่นอยู่บ้างจึงไม่แปลกที่เขาจะเข้ากันได้ดีกับชิโนสุเกะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่มิจจี้จับได้ว่าโยชิรินแอบซ่อน DVD ไอดอลกาเวียชุดว่ายน้ำแล้วก็หนังสือโป๊ซึ่งเอาจริงๆเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยมันก็คล้ายๆฮิโรชิกับมิซาเอะนั่นแหละนะแล้วก็ไม่ใช่แค่แอบหื่นนะมีอยู่ตอนหนึ่งที่คาซาม่าคุงไปเจอกล่องของเล่นโมเอพีที่คาซาม่าคุงชอบอยู่ในกองขยะและอยากจะเอากลับบ้านแต่พอสุดท้ายก็มาเฉลยว่าเจ้าของกล่องนั้นนะก็คือโยชิรินที่โดนมิจจี้เอากล่องนี้มาทิ้งทำให้รู้ว่าโยชิรินคุงเนี่ยก็แอบมีความโอตาคุอยู่หน่อยๆด้วยและถึงเขาจะพูดว่าโยชิรินคนเนี้ยจะปกป้องมิจจี้เองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาเข้าใจผิดคิดว่าชินจังเป็นผีก็เลยวิ่งหนีโดยทิ้งมิจจี้ไว้คนเดียวก็ทำให้รู้ว่าเขาก็มีด้านกลัวผีเหมือนกัน ซึ่งมันก็ขัดๆกันนิดหน่อยเพราะตอนที่ย้ายมาบ้านข้างหลังชินจังครั้งแรกอะฮิโรชิเคยขู่ไว้ว่าบ้านนั้นมีผีแต่โยชิรินกับมิจจี้ตื่นเต้นที่ได้มาอยู่เพราะชอบเรื่องผีจากที่เล่ามาตั้งแต่ต้นคนที่เหมือนต้องแบกรับความเครียดความเวรตะไลของคู่รักคู่นี้หลักๆเลยก็คือฮิโรชิจะมีหลายๆซีนเลยที่ฮิโรชิคิดในใจว่าอยากจะตบกระบาลไอ้คู่รักคู่นี้แล้วก็ไล่มันให้ไปไกลๆจากชีวิตจึงทำให้ทั้งคนอ่านและคนในเรื่องตั้งฉายาให้กับคู่นี้ว่าบาคาพุรุซึ่งบากะเนี่ยก็แปลว่าบ้าหรือโง่คาพุรุก็แปลว่าคู่รักเอามารวมกันก็เป็นคู่รักที่บ้าๆอะไรแบบนั้นหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือยาคุเบียวกามิซึ่งมันก็จะแปลได้2อย่างก็คือเทพที่แพร่โรคระบาดหรืออีกความหมายหนึ่งก็คือคนที่เป็นที่น่ารังเกียจผมขอเสริมอะไรนิดนึงก็คือตรงคำว่าบาคาพุรุที่แปลว่าคู่รักบ้าที่ผมพูดไปตะเกียเราลองมาดูกันดีกว่าว่าที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นน่ะคุณจะต้องมีคุณสมบัติแบบไหนบ้างที่คนบ้านเขาจะเรียกว่าคู่รักบ้าๆโดยก็เป็นข้อมูลที่ list จากแบบสอบถามชายหญิงชาวญี่ปุ่นอายุช่วง 25-40 ปีจำนวน 400 กว่าคนซึ่งพวกเขาคิดว่าคู่รักที่เป็นบาคาปุรุหรือคู่รักบ้าๆเนี่ยจะชอบมากอดนัวเนียดูดปากจูจีกันในที่สาธารณะบางคนก็บอกว่าเคยเจอมาคู่นึงมาดูดีกันในรถไฟฟ้ารำคาญมากๆบ้างเขาว่ามาทำแบบนี้ในที่สาธารณะนี่บ้าเหรออยากโชว์อยากอวดงั้นเลยแล้วก็ยังรวมไปถึงบทสนทนาของคู่รักที่ฟังแล้วทำให้หลายคนไม่ชอบเช่นเออาก็บอกว่าชอบนะใช้โทนเสียงหวานๆต่างฝ่ายต่างชมกันไปมามีตั้งชื่อเล่นแปลกๆให้ใช้คำพูดที่เหมือนอยู่บนโลกนี้แค่2คนและสุดท้ายก็คือโชว์ความรักบนโลกโซเชียลมากเกินเช่นถ่ายรูป skinship คู่กันพูดคอมเมนต์ว่าฉันจะไม่มีวันทิ้งเธอไปนะอะไรแบบนั้นซึ่งที่พูดมาคร่าวๆเนี่ยก็ค่อนข้างตรงกับโยชิรินกับมิจจี้แทบทุกข้อเลยนะก็คงไม่แปลกเลยที่คนญี่ปุ่นหลายๆคนจะไม่ชอบคู่นี้เอามากๆส่วนสำหรับคนไทยการแสดงออกความรักแบบที่ว่ามาตะเกียก็คงไม่ค่อยมีคนไทยซีเรียสเท่าญี่ปุ่นหรอกมั้งนะจากที่ผมลองไปไล่ดูความเห็นของชาวเน็ตประดิษฐ์ที่มีต่อคู่นี้ก็มีตั้งแต่ก็คือไม่ได้เกลียดสุดๆหรอกนะแต่ถ้าเกิดมาอยู่ใกล้ๆแล้วก็คงอึดอัดน่ารำคาญมากๆอะคือเกลียดโยชิรินกับมิจจี้มากอะแค่ดูก็หงุดหงิดแล้วเคยซื้อ DVD ชินจังมาดูพอมีตอนที่คู่นี้โผล่มา skip ข้ามเลยทันทีหรือนี่คือระดับที่แค้นถึงขนาดที่ตั้งกระทู้ว่าแฟนชินจังทุกท่านคุณสามารถยกโทษให้กับวีรกรรมแย่ๆของคู่รักน่ารำคาญคู่นี้ได้ไหมอ่ะแล้วก็เล่าสาธยายเรื่องแย่ๆของทั้งคู่ซึ่งหลายคอมเมนต์ก็บอกเลยว่าถึงมันจะเป็นแค่การ์ตูนก็เถอะแต่ถ้าเกิดโดนคนอื่นทำใส่แบบ2คนนี้จะไม่มีทางยกโทษให้แน่ๆแล้ววีรกรรมที่หลายๆคนเกลียดแบบขึ้นใจก็คือการไปกินซุกี้ยากิที่บ้านโนฮาร่าซุกี้ยากิญี่ปุ่นที่เป็นน้ำดำๆนะฮะไม่ใช่แบบบ้านเราที่เป็นน้ำใสๆอย่างอันนี้ก็เล่าเป็นฉากๆเลยว่าทั้งคู่เนี่ยล่อแต่เนื้อจนมิสเอะก็พูดว่าช่วยกินต้นหอมหรือเส้นบุกด้วยสิมิจี้ก็ตอบว่าพอดีฉันไม่ค่อยชอบต้นหอมสักเท่าไหร่อะค่ะโยชิรินก็บอกว่าผมก็ไม่ค่อยชอบเนื้อสัมผัสของเส้นบุกอะครับมิจี้ก็เสริมอีกว่าดิฉันน่ะไม่ชอบตั้งโออะค่ะโยชิรินก็บอกว่าเต้าหู้มันร้อนเกินไปกินไม่ได้อะคือง่ายๆแม่งปฏิเสธทุกวัตถุดิบนอกจากเนื้อจนฮิโรชิบอกว่าเอ้ยถ้างั้นพวกเองก็ไม่ต้องกินซุกี้ซะสิแต่ทั้งคู่ก็ยังเมินต่อคำด่าแล้วก็กินแต่เนื้อต่อไปอันนี้ผมเล่าอะไรให้ฟังนิดนึงที่ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเราไปกินซุกี้กับเพื่อนๆหรือคนที่ทำงานเนี่ยในหม้อมันก็จะมีทั้งผักและก็เนื้อใช่ไหมซึ่งจริงๆอ่ะทุกคนก็อยากกินเนื้อแต่ด้วยนิสัยของคนญี่ปุ่นที่ขี้เกรงใจ ทำให้เวลาทุกคนตักกินจะไม่มีใครตักเนื้อกินกันก่อนเลยทุกคนก็จะตักแต่ผักกินกันเขาก็เลยแก้ปัญหาด้วยการจะมีคนหนึ่งคอยตักเนื้อให้ทุกคนตั้งแต่คำแรกเลยเพื่อให้ทุกคนได้กินเนื้อกันหมดซึ่งการที่โยชิรินกับมิจี้ทำแบบนี้ก็บอกเลยว่าคนญี่ปุ่นดูจะไม่ชอบเอามากๆเลยเพราะจะรู้สึกว่าทั้งคู่เห็นแก่ตัวมากๆฝั่งไทยนี่ก็เคยเห็นหลายๆคนเรียกคู่รักคู่นี้ว่าคู่รักปรสิตเลยด้วยแต่ถึงคนจะก่นด่าคู่นี้ชิบหายวายวอดขนาดไหนเนี่ยในทางกลับกันตอนที่บ้านโนฮาร่าระเบิดเพราะแก๊สโยชิรินกับมิจี้ก็เคยให้ต้นกระบองเพชรมาเพื่อให้กำลังใจตอนที่ฮิโรชิช่วยย้ายบ้านก็ให้ผ้าเช็ดตัวมาเป็นการขอบคุณแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่โยชิรินเขาเคยคิดว่าตัวเองเป็นคนผิดที่ทำให้ชินจังหลงป่าเขาก็ร้องไห้เสียใจและพูดว่าเป็นความผิดของตัวเองถึงเราจะเห็นด้านแย่ๆของเขามาเยอะแต่อย่างน้อยที่กล่าวมาก็ทำให้รู้ว่าเขาก็ยังมีความใจดีแล้วก็เซนส์ความรับผิดชอบอยู่ด้วยเช่นกันแล้วในด้านบทบาทของทั้งคู่เนี่ยจะมีบทในช่วงที่โผล่มาแรกๆแล้วก็หายไปกลางทางก็เพราะว่าครอบครัวโนฮาร่าบ้านระเบิดก็เลยต้องไปอยู่แฟลตรูหนูชั่วคราวทำให้คู่นี้ไม่มีบทเลยแล้วก็กลับมามีบทอีกทีช่วงท้ายๆเลยซึ่งในเวอร์ชั่นมังงะเนี่ยหลังจากคู่รักคู่นี้กลับมามีบทโยชิรินก็โดน lay off จากที่ทำงานเก่าเขาก็เลยมาสมัครทำงานที่เดียวกับฮิโรชิและด้วย passion ความรักที่เขามีต่อมิจี้อย่างแรงกล้าเนี่ยก็ทำให้เขาตั้งใจทำงานและก็รีบกลับบ้านทันทีไม่วอกแวกแถมยังเคยได้รับความกล้าจากฮิโรชิจนทำให้เขายิ่งตั้งใจทำงานจนได้เลื่อนขั้นไปอยู่ฝ่ายเซลล์เดียวกับฮิโรชิทำให้ฮิโรชิก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นโชคร้ายหรือโชคร้ายวะเนี่ยแต่เมื่อทั้งคู่ได้มาทำงานด้วยกันบ่อยๆก็ค่อยๆสร้างความสัมพันธ์ของฮิโรชิกับโยชิรินดียิ่งขึ้นส่วนความสัมพันธ์ของมิจี้กับมิซาเอะนี่ก็ค่อนข้างดีตั้งแต่แรกแล้วนะถ้าเกิดเทียบกับฮิโรชิและก็โยชิรินอย่างตอนหนึ่งที่โยชิรินกับมิจี้ทะเลาะกันแล้วโยชิรินก็มาขออยู่บ้านโนฮาร่าตอนที่ทำอาหารเย็นกันมิซาเอะกับมิจี้ก็ดูเข้าขาในการทำอาหารเย็นกันดีมากแต่ส่วนฝั่งผู้ชายนี่นรกชัดๆและสำหรับเวอร์ชันอนิเมะเนี่ยก็ตามสไตล์ก็คือมีการดัดแปลงแล้วก็เพิ่มเติมบทให้คู่นี้บ้างนิดหน่อยนะโดยในเวอร์ชัน animation เนี่ยคำพูดของโยชิรินและการกระทำของโยชิรินจะดูบ้าและเพี้ยนน้อยลงกว่าในมังงะคือทำเหมือนในมังงะนั่นแหละแต่เบาดีกรีลงจนทำให้บางครั้งก็เป็นภาพทับซ้อนของฮิโรชิวัยหนุ่มเช่นกันแต่ตอนที่โยชิรินย้ายมาทำงานที่เดียวกับฮิโรชินี่รู้สึกว่าจะไม่มีทำเป็นอนิเมะนะและเวอร์ชันอนิเมะยังมีเพิ่มตอนที่ลุงของโยชิรินซึ่งมีชื่อว่ามาชิรินเป็นตัวละคร original โผล่มาด้วยซึ่งลุงคนนี้จะให้โยชิรินกับมิจี้กลับไปต่างจังหวัดทั้งคู่ก็เลยมาขอใช้บ้านโนฮาร่าเพื่อหลอกลวงว่าซื้อบ้านไว้ที่คาซึคาเบะจะได้ไม่ต้องกลับส่วนเรื่องราวจะเป็นไงก็ลองไปดูตอนนี้ได้เลยแต่ก็ทำให้รู้ว่าบ้านของโยชิรินน่ะก็คงนิสัยคล้ายๆกันทั้งบ้านนั่นแหละโอเคครับก็ครบแล้วสำหรับข้อมูลของคู่รักสุดเพี้ยนอย่างโยชิรินและก็มิจี้คู่นี้นะฮะเรียนตามตรงว่าผมก็ไม่ค่อยชอบคู่นี้เท่าไหร่นะตอนแรกก็ไม่ได้กะจะทำคลิปหรอกแต่เพื่อเงินเพื่อคนที่ดูขอมาเนี่ยก็ทำให้ได้นะครับขอบคุณที่ดูกันจนจบสวัสดีครับ